กับสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุดทสุดกคนยินดีตอนรับเข้าสู่่ชองนาวลำโพงเด้ิมก็จะมาหอดจกถึงบ้านของน้องแดงที่เก่าพ่อแม่พี่น้องมาหาน้องแดงน้อยคนงามเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องคนกต่สิยญางเขาไปหาทางน้องแดงกันเลยตอนนี้ก็มาหอดเฮือนน้องแดงแล้วสบายดีไอ้ ดู้ยสบายดีทั้งสาวลำพนเพื่อนเนาะดู้ยสบายดีเด้อทั้งไอเวียงดูยจะมาเล่นน่องเหลี่ยงกี่กล่องี่น้องเลยมาหอดดนล่ะโบไอจะาดนพ่อสมควรเนาะดูยไอจะได้ชายน้องเพื่อนไปแล้วอ๋อมื้อนี้อันมีกิจกรรมอยังบ่เห็ดเวียกสวยน้องบ่หรือว่าจังไงเม่อน่จะได้อันง่ายเครื่องครัวมันยังเพื่อนลงไปลุ่งได้หมดดูยจะได้จัดแจงมุ้งแก้ครัวเก่าเพื่อนนี่เนาะจะให้เป็นห้อง เก็บคองเจ็บกระสอบกระชานเพิ่นด้วยเจ็บกระปุกเพิ่นลงมาไว้ที่บั้านเพื่อนคัวนี่คือว่าเสี่ยวลงลุมบดด้ดยคือเพื่อนครัวน้องนี่แล้วเรียบร้อยแล้วบ่แม่นแล้วได้เพิ่นเนค่าสร้างค่ารยังเพิ่นกระจายตำรากันไปเพิ่นได้โอ้โด้วยด้ยดีใจน้ำน้องเพิ่นน้ำอยู่เพื่อนอยู่แถาไปหาน้องเพิ่นโอ้น้องอยู่เพื่อนบ่โด้วยดยขอบใจได้สั่นเลยดโดยสบายดี สบายดีน้องลาสบายดีป้าคนงามมันนี้คืองามแทะฮะป้าผู้ได้เปียผมห้นะมีบุญม่บุญเปียผมห้ปบ้าเอาปินทั้งขามางดวงงามแทะเอาปินขามางดูเออมีบุญนี่เนาะมีบุญซื้อ,อยังมาตอนนี่ฮะเราคือเปียผมห้นี่มีบุญเมือ่อแล้วเ,เมือเ่อแล้วเมื่ออะไรเออแล้วมาเตะเศร้าผัวบ เฮ็ดยังแน่ล่ะมื้อนี้เฮ็ดของกินแล้วๆเฮ็ดของกินโอ้เฮ็ดเองบ่นี่เออเบิ่งๆๆขออนุญาตเบิ่งเด้อนึวันก็อยากกินนําเนาะโอ้ยเพิ่นก็ต้มหอยด้พ่อแม่พี่น้องต้มเองบ่เลยต้มเองโอ๋น้องแดงต้มหอยก็เป็นปลากระป๋องปลากระป๋องบ่เตียงทองบ่เลยอือปลากระป๋องแซ่บ เห็ดก in right ินเทียงบอเห็ดก the the ินต like ้นเทียงบ่อืมเห็ดกินเห็พ่อเมยกินเป็นคนหูผู้ดีได้หนุ่งแดงนี่เห็ดกินกับเป็นหิุ่มกับงามเจ้าได้กินเข้าแล้วกินแล้วกินเข้ากับยังนี่กับอันนี้แหละเออกินน้ำกันกับพ่อเม่อือมาบัวทันเอา้ยก็ได้เอาไว้ซื้ออ่าจะซื้อข้าวจีมาต้นซื้อข้าวจีปาเต้มาต้นโดย เอาล,ลองกินบังดูกินให้เบื่องน่นหน่อยหนึ่งพอมีแหงพอมีแหงมือหนาซื้อมาฝากอีกคันแสบด้วยซื้อมาฝากขันบัแสบเืิดบุซื้อมาเอาลองกแกแบ,บังแกได้ปะเขาจีปะเตลาดเศร้าเซโนเมื่อเซ้านี่ไปตลาดอืเอาไว้ให้อันพ่อก,กําเมงกินน้ำด้วยน้องละ ดูแลเบเบะเยี่ยมเลยมะกันเยี่ยมเลยแบบนี้กะเป็นตาซื้อมาฝากอีกยูแบบนี้ก็ได้มื่อนี้น้องแดงมือไี้ก็มานางหลินน้ำน้องเสาหลาคือเก้าเหมือนีกันเลยน้องสาหลาคนงามเอากีนี่มันไม่พอจจนั่นละอิ่มละเอามากินี้มาบุกเึิงที่อยู่ในเรือนคัวน้องสาวเลย จะยินวันนั้นเงินครัวไหมแล้วหรือบอกแล้วแนวแน่เลยเออเมืม่อนี้กล้าเกมสีคนเครื่องบอห่หรวยจังไหนโดยแม่เออสีคนเรื่องคนเครื่อง,รองของลงไปเงินครัว,วไหมมนบอกรู้ตัวนี้สีไว้เห็ดยังสนองหรืไม่ไหวเข่าโอ้เอาไหวเข่าไว้น้ำเดินครัวเหิืนกันแล้วแล้วพี่น้องไอ้เมื่อนี้กะพอดีให้เอ้ยสวยบ่สให้เอ้ยสวยบ่สให้สวยคนเครื่องของสวยบ่ อให้สวยอยู่บ mm ่เลยฮะให้สวยบ่เออคนว่าให้สวยกับสียูสวยเป็นสวยเนาะอืยคนว่านองแดงบ่ให้ยู่กับสีเมื่อเลยสิเมื่อปลาเลยคนสรรพรกับสีอาซาอยู่สวยนองแดงแล้ือกับครอบครัวเผื่อคนเครื่องของเนาะเลยเลยโอเคสล่ละจากนอยเดี๋ยวเขาคนเครื่องของกันเลยเนาะกนันเนาะกับสี เมียนมาดซอยนองกนพลกับจิงชิคอยกับตอนนี้ทางน้องแดงผนการกำลังจะแจ้งเงินครัวใหม่เนาะใส่เงินครัวใหม่สบายดีเลยสบายดีสาวเดียกลำพนบอกลำพนด้วยสบายดีสบายดีเนทีน สบายดีท่างพระเทพเด้โดยอสบายดีด้วกันสบายดีน้องพื้นชินยังก็ดังไฟบ่อ่าน้องเพิ่นกำลังสิเอาเพือนครัวหันย้ายลงลุ่มบบดนี้นะเพราะว่าเพิ่นได้เพือนครัวใหม่แล้วโดยโดยเน้นทางเฮาก็สิได้อันจ้าแจ้งสวยน้องนะให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยง่ายลงนี้บอตัวนี้คือไม่ดังไฟมันบ่น้องล่ะเอาโคตลงมาก่อนเด้อสิฮักทางนี้เด้อเอ้ยเอาเจ็บลงมาเด้อสิ จัดสวยสวยอ่ะเอากระซั <Heritage desserts> ่มไหมอันนี้ก็เครื่องปุ้มครื่องยังเอาเอาใส่นี่กนเด้อคุ่แหย่เด้อใส่นิกร อ่เอามาน้อง่อเอาลงมาอืมเอาลงมาพี่ก่อนแล้วจึงอนามัยขังเมืองเทิงเอาคนลงมาก่อนตัวใดที่อันพ่อเขาได้ก็เอาเขาเดิมเองเออคือเป็นฟืนเป็นยังกับบุฟฟอาเขาไหลเออปบบเฮาสีดังแล้วเฮาจึงเอาเขาโดยโดยเมนเมนเมนโดยเมนเล็ เต้านีก่อนเต้านี่แม่ข้าวปาจุนใงมันยังบออง่แล้วพอข้าวยกลงมาก,ก็ได้ชนชอไมดู่าะาจุนเพิ่นอยากอนาไมายก็เอาลงมาไววนี่ก่อนเนาะกันอยากอนาไมายไว้ถาะเพราะว่าบอน,นี่เพิ่กนกสิไวยอยันทางอาหารการกินไ้วขาไห้น้ำเนาะกดไปก่อนลงละเอาเอาฟืนนี่เก็บลงมาก,ก่อนก็ได้น้องเด๋ยวไปดังไพ่นะ ดยโอคิมไปกางตอนนี้ทางน้องแดงเพิ่นกะปัดกวดเฮืนซานเมียนทั้งทั้งแจ้เด้อซะน้องแดงหมดหลายบ่แม่เออหมดหลายแฮงโอ๋ส่ําเอาดินขึ้นมาแห่ให้หมดขึ้นมาเนาะคือแหละมันยังบ่แล้วนยังบ่สําเร็จน้อย่เง่มีตัวนั้นก เอา,า,า,เ,เ,เ,อาเอาไม่<ท>ฟอยมากวดอีกทีนี้ละ่ะน้องละ่ะเอาตังนี่ออกตาลงมาแล้วแต่ร่างไม่หันป่ะเออเอาตังนี่ออกเออมันจึงกวดได้ตัวนีโอ้เอาตัวนี้บ๊อบเบียงเดี๋ยวเขาหยุกสวยอ่ะพลังหัวเนาะหยุกเตาสวยบ๊อบเบียงก่อนมันอย่า,ย <laughs> น,ยานั่นเนาะเทำความสะอาดน้องให้เอเมนเมนน้องเราอยากกวดตั้งเท่ายเถื่อเลยเพิ่นอยากเพิ่นกรวดต้องให้เนาะเมนเมน โอเคบันนี้เนาะอันนี้ก็เป็นบนอยู่คัวกินของน้องตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็เป็นสีเรียบร้อยแล้วเตียงอยู่คัวกินสถานที่สร้างผานกระห็ดให้แบบสวยงามเนาะมีบนตั้งอ่าบนตั้งแบบไวเครื่องของเครื่องอยู่เครืองกินไปเลยโอ้เปิ่อเมียน หมดกะกมมาลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมูนี่มีแต่หมดแดงไฟมีมีแต่หมดแดงไฟเต็มอยู่เอาสูสดูแล้วแม่นองแดงเอา้าแม่นองแดงกำลังขนดินไปถิ่มเนาะดินทีเคยเห็ดเตาไฟซา,า่าเห็ดให้หมดขึ้นมาแบบนี้หมดลายแห้งอะไรเบิงเบิกหลาหน้อยหมดสิกินเจ้าเลยมันสิใจไปฮออพูดเลยนะนะ โบเป็นย่างลงละขวดลงมาเลยกดลงมาแล้วกมาลงมาลุ่มพี่ให้แม่น้องแดงกดให้น้องแดงขวดทั้งอ่ะ่วยกันช่วยกันใหใจช่วยกันพี่น้องเลยเพราะว่าตอนนี้ก็มีแต่หมดเนาะในเฮือนครัวเพิ่นเอาได้ใหายนะแป๊บนึงล่ะแป๊บนึงอายุก่อนลูกแป๊บนึงน้องแดงตอนนี้ทั้งเฮือนครัวของน้องแดงก็แล้วสัมเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสัมเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีอ่า เก็บน้ำเนาะอ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำนี่กะอาศัยน้ำฝนเนาะคอมมนพที่น้องอาศัยน้ำฝนแบบว่าตกลงมาเนาะอาศัยน้ำฝนอันนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำตอนนี้ก็เลี้ยวๆเ,เ,เนาะยังขาดแต่ฟ้าปิดเนาะมีแต่ว่าแนะนำให้พอทางพอเมีย้องแดงหันเวลามีน้ำเลี้ยวเนาะถ้าอยากใส่น้ำสะอาดก็คือต้องหาเนวปิดเนาะหาฟ้าปิดตอนนี้ก็รอทาให้ อาทั้งฝ okay. ้าฝนตกเนาะฝ่าฝนตกแล้วก็สิมีน้ำใส้เล้วเนาะในฤดูฝนตัวนี้ก็อาศัยน้ำฝนทั้งน้องแดงก็จะแจ้งเครื่องของแนวอยู่แนวกินเนาะเผื่อคนไปไว้เงินทัพอุ่นแหละของในพน้อง้อยอาลงไปลูกหล่ะโอเคได้เนาะบ่วเวียงน้องสามีเนาะโอ้โหเครื่องของทั้งเทิงนี่เพิ่นกะชิไว้เข้าว้น้ำเนาะตัวนี้เนาะ เออเพิ่นกะสิบ่ได้ดังไฟใส่คือแต่ก่อนแล้วโลกเนาะงามขึ้นหลายงามขึ้นหลายแล้วคุณนะทั้งเมีนองแดงเพิ่นกะสิอนามัยบ่แม่นองแดงเฮ็ดจังได๋บัดนี้อนามัยล้างบ่โดยโอเอาโบเวียงอันจับกล้องให้หนึ่เด้อโดยสิหยิมซอยแม่นองแดงก่อนให้ทั้งสารพจนเพิ่นหยิบหน้ามาแม่นองแดงมาล้างพี่เจ้าเออ ให้ทั้งสาวลำพอนเพิ่นโยมให้ด้วยโยมให้สุกน้าให้อ่าช่วยกันชื่อเพิ่นเด้อชื่อจื้อเพิ่นเนี่เด้อหาสาวลำพอนใช่ปะมะ่รฮะโมโหอ่าื่อเพิ่นแล้วชื่อได้บาทนี่อ่าได้เจ้าสิกนฮอดไปแล้วอเพิ่นเป็นมอได้ฮะเจ้าเป็นไข่เป็นยังกะอ่าเพิ่นสามารถสียาให้ได้ได้ฮะอ่ ผู้เมนลงแดงนี่ก้ามใหญ่ด้วยแม่นลงแดงเลยนี่กันถุกมือนี่ก้ามใหญ่แท้แด่นี่แม่นเย็นเลยนี่เมนงแดงเอามันเต็มเนาะมาเพียงเนาะโดยกระเทิ้นได้โหยงเลยซอยแม่นลงแดงเอามันเต็มกันมืันโดยอเนาะอีกนึงนะตัว่าเงีเกืนเงี้ยคงนะครับไม่ได้ให้จะไปบอกทางโฟเป็นนี้พี่น้องเะ <c ười> คือว่าเป <Man. S 2> ็นกันจะได้ให้เป็นแต่เอามาเมื่อไหร่นีน่ <c ười> มีการเปลี่ยนแดงว่าท่านเนาะพี่น้องเนาะว่าน้องแม่น้องแดงเนาะเครื่องขั้วผืนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยการบนบนกอกน้ำเพิ่นนี่ท่านเพิ่งน้ำยู่นี่ประจำกระเด็นได้นี่แมนเพิ่นต้องได้ใสฟ้ากนั่นเราวะโดยถ้าถ้าว่าอ่างน้ำเจ้าน่ะคือคอยบอกเด้อยันมาผัวเจ้าไปจืดนะครับต้องเซน้ำไม่ก่อนประมาณสองสามมื้อเพราะอันเป็นแท่งไม้แท่งปูนอ่าจะต้องเซน้ำไม่ก่อนทั้งยี่ว่าลูกว่าวนี่ยเออ อาแช่น้ำไปห้มันมันเต็มแล้วกะเป็นน้ำออกเพราะว่ามันเป็นน้ำปูนไม่แต่จุ่มเจ้าใส่ไปมันบุดีแล้วอาไปล่างแข่งล่างขามันกัดแข่งกัดขาเฮ็ดเนี่ยหลายน้ำปูนเนาะอาเรียบร้อยอาเต็มเรียบร้อย้ะฮะคือว่าให้เจ้าล่างบัดอาเป็นเข่าเป็นยังที่ว่าตอนเจ้าช่วยใส่เข่าไม่ไหมนี่ช่วยเข่าไม่ไหมนี่คือว่าให้เจ้าอันเอาบกไห้ยกำลังใจเมนน้องแดง <laughs> สูๆ่ๆเด้อเม่นองแดงเด้อแดดซ้ำเนาะมีแต่วานบันนี่เจ้ากะพูดหนะยยละเ <c oughs> ม่นองแดงเลยบัดมีน้ำมีนเจ้ากะไปล้างทั้งแท่งน้ำเละเด้อโดยโดยโดยไปล้างทั้งนั้นเลยมันสีโฮมเนหะนะพออยู่นีมันบ่มีแนวกั้งคือเม่นองแดงเผิ่นกะมาคุ้มสะอาดเผิ่นก็ได้ ตงเนิล่างได้เมียนได้แม่น้งแดงเด้อโดยแน่นเลยนแม่น้งแดงเขากับสีคอกราบก่อนเด้อโดยสิขอกราบก่อนสบายดีได้แม่น้องแดงเด้อสดีเด้อทำเงินผ่านลำมารวยโดยโดยขอบใจได้แม่น้องแดงเด้อสบายดีหลังจากไม่เห็นขอบคุณกันซานเป็นระเบียบเรียบร้อยกับทีมุกดีใจน้ำทางน้องแดงหลายเด้อแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่จี เงนมือมากสวยเหลือทางนองแดงเนาะสำหรับคลิปนี้พ่นกับสิคอจบคลิปเพียงสำนีด้วยขอบใจท,ที่ติดตามับชมรกบฟังด้วยขอบใจสบายดี